สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเรานะคะช่องนะคะ ศรีดอกเงินช้างลายนะคะ วันนี้มาอัปเดตแม่พังหน่อยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปแม่พังเลยนะคะ วันนี้แม่พังของเราก็ โคลนเต็มตัวเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะ เช้ามานะคะ ก็แดดออกนะคะ แต่แม่พังของเราก็มอมแมมนะคะ ฝนตกหนักนะคะเมื่อคืนนะคะ พังศรีดอกเงินนะคะ หรือคุณยายพิงกี้นะคะ อายุ 40 ปีนะคะ ช้างตัวลายช้างตัวด่างนะคะ ย้อนแสงนะคะ แม่พังนะคะ ก็สาเหตุที่ตัวลายตัวด่างนะคะ บางท่านก็ว่าเป็นโรคผิวหนังนะคะ บางท่านก็ว่าเป็นกรรมพันธุ์นะคะ พังศรีดอกเงินของเรานะคะ คุณยายพิงกี้นะคะ ก็ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ ตกงานตั้งแต่โควิดรอบแรกนะคะ เจอกระหน่ำตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ2ปีแล้วนะคะ แต่ก็กลับมาอยู่บ้านอยู่สุรินทร์นะคะ ได้ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ ก็อาศัยอยู่ บ้านโคกไทรนะคะ ตำบลบ้านจานนะคะ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ติดชายแดนนะคะ อยู่ใกล้ชายแดนเขมรนะคะ ก็ห่างไกลความเจริญนิดนึงนะคะ ห่างไกลความช่วยเหลือนะคะ ความช่วยเหลือน้อยมากนะคะ แม่พังของเรานะคะ ไม่มีต้นสับปะรดทานนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องสั่งเป็นรถ10ล้อ6ล้อนะคะ แล้วแม่พังก็ตัวเดียวนะคะ กินไม่ทันนะคะ เราก็เลยไม่ได้สั่งมานะคะ หาแต่หญ้าให้แม่พังนะคะ ซื้อแต่หญ้าให้แม่พังนะคะ ก็แม่พังหันตูดให้แล้วนะคะ หันตูดให้แม่ควานตลอดเลยนะคะ แม่พังแม่ควานมาทีไรก็หันตูดให้ตลอดเลยนะคะ ก็ตัวลายตัวด่างนะคะ ตอนนี้ก็โคลนเต็มตัวเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝนตกมาหนักมากเลยนะคะ แม่พังก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ นอนอยู่ใต้ต้นมะขามนะคะ พื้นเฉอะแฉะนะคะ พื้นเฉอะแฉะจ้า ก็นี่ก็เป็นกองดินนะคะ ที่เราเทให้แม่พังนะคะ แต่ก็ยุบหมดแล้วนะคะ แม่พังเหยียบนะคะ ยุบหมดแล้วนะจ๊ะ แต่ก็ยังพอมีเนินดินนะคะ เพื่อแม่พังเท้าจะได้ไม่แช่น้ำนะคะ ยังพอมีเนินดินอยู่นะคะ นี่ตอนเช้านะคะ เช้าตรู่นะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ แดดออกนะคะ ตอนนี้แม่พังก็ยังอาศัยอยู่วัดนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันวันสองวันนะคะ เดี๋ยวก็เอาเข้าบ้านนะคะ ไปปลูกที่บ้านนะคะ ตัวลายตัวด่างนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พังศรีดอกเงินนะคะ แต่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะก็ไม่ว่างนะคะ แม่ควานพ่อควานก็ไม่ว่างนะคะ ก็ตอนนี้ก็ คือพ่อเสียนะคะ ก็เลยรับผิดชอบหลายอย่าง <laughs> รับผิดชอบวัว ช่วยวัวคุณแม่ด้วยนะคะ ช่วยตัดหญ้าวัวให้คุณแม่ด้วยนะคะ ก็เลยหาเวลายากนิดนึงนะคะ พังศรีดอกเงินนะคะ ตัวลายนะคะ ตอนนี้ลายหายแล้วจ้า มีแต่โคลนนะคะ เต็มตัวนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะ ก็เป็นห่วงแม่พังอยู่นะคะ แต่ก็ <laughs> อย่างว่านะคะ แม่พังนะคะ ก็ยังไม่มีโรงช้างนะคะ ก็อาศัยอยู่วัดนะคะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ อีกวันสองวันนะคะ ก็จะพาแม่พังเข้าไปอยู่บ้านแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มีโรงช้างนะคะ อยู่กลางแจ้งนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้เหมือนเคยนะคะ พังศรีดอกเงินนะคะ มอมแมมเลยนะคะ แม่พังก็เคยมีลูกหนึ่งเชือกนะคะ ลูกน่าจะประมาณ 20 ปีได้แล้วนะคะ ชื่ออะไรเนาะ ชื่อเรนนี่หรือเปล่าคะ อยู่ภูเก็ตนะคะ เจ้าของเดิมได้ทำการขายให้ท่านอื่นไปแล้วนะคะ ก็แต่ก่อนนะคะ แม่พังศรีดอกเงินก็แต่ก่อนชื่อพังทองกวาวนะคะ มาจากเชียงใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะคะ ตามตั๋วรูปพรรณก็ศรีดอกเงินนะคะ ชื่อเล่นก็คุณยายพิงกี้นะคะ แม่พังก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะ แม่แม่ FC ค่ะ แม่พังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะก็อาจจะขอบคุณแม่เป็นนะคะ สวัสดีแม่เพนนะคะ ก็แม่พังเป็นช้างโบราณนะคะ ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะคะ หนีแม่ควานไปแล้ว ย้อนแสง เป็นมา เข้าใกล้ไม่ได้เพราะควานไม่อยู่นะคะ เบนมา เบนมา ไม่หันมาเลย ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ทางศรีดอกเงินนะคะ ก็ตกงานมาจากภูเก็ตนะคะ แต่ก่อนอยู่ภูเก็ตนะคะ ก็ทัวร์แขกนะคะ ทัวร์แขก แขกนั่งบนหลังช้างนะคะ นี่แม่พังหมอกผอมลงนะคะ แต่ก่อนอยู่ภูเก็ตอ้วนกว่านี้นะคะ นี่แม่พังผอมลงนะคะ ก็ยากก็หายากนะคะ ปรับ แม่พังก็ปรับตัวยากนะคะ แม่พัง หญ้าหายากนะคะ เพราะไม่มีต้นสับปะรดทานด้วยนะคะ ก็แม่พังก็อาศัยบ้านโคกใสนะคะ อยู่บ้านโคกใสนะคะ อยู่วัดบ้านโคกใสนะคะ ได้รับความช่วยเหลือน้อยนะคะ เพราะอยู่ไกลนะคะ อยู่ห่างไกลนะคะ อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านช้างนะคะ ก็เลยได้รับความช่วยเหลือน้อยนิดนึงนะคะ แต่ก็มีความช่วยเหลือบ้างนะคะ มองนะคะ มีการเหล่ตามองนะคะ แม่พังตาตีบ <laughs> แม่พังตาตีบจ้า พังศรีดอกเงินนะคะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ แม่พังไม่ให้ถ่ายเลยนะคะ หันไปแล้วก็หันมา พื้นยังแฉะอยู่เลยนะคะ แต่ก็มีเดินดินให้แม่พังอยู่นะคะ เท้าไม่แช่น้ำ นี่หันมาแล้ว เล่นโคลนนะคะ ก็ ตอนนี้พ่อควานก็กำลังไปหาหญ้านะคะ หาหญ้าให้แม่พังทานอยู่นะคะ อายุ 40 ปีแล้วนะคะ แม่พังของเรานะจ๊ะ น่าจะเป็นคุณยายได้แล้วนะ <laughs> เป็นคุณยาย วัยประมาณกลางคนนะคะ วัยประมาณกลางคนนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับคน น่าจะประมาณกลางคนนะคะ อายุ 40 ปี ประมาณ 40 ปีกว่าๆนี่แหละค่ะ เพราะ วันเกิดนะคะ หาวันเกิดไม่แน่นอนนะคะ ไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะคะ วันเกิดแม่พังนะคะ ไม่มีวันเกิดนะคะ เพราะเป็นช้างแต่ก่อนนะคะ เป็นช้างโบราณมานะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ มีวันเกิดมีเวลาแน่นอนนะคะ ส่วนแม่พังมีเวลามีวันเกิดไม่แน่นอนนะคะ ก็ประมาณอายุ 40 ปีนะคะ 41 ปีนะคะ แม่พังน่าจะรำคาญแล้วนะคะ เดินหนีแม่พังแม่ควานอย่างเดียวเลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากนะคะ ฝากแม่พังศรีดอกเงินด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แม่พังศรีดอกเงินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ พังศรีดอกเงินช้างตัวลายช้างตัวด่างจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ